สวัสดีลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานโค้ทบางหญิงนะคะ ลูกค้าย้ำนะว่าโค้ทบางหญิงนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนัก100กิโลนะคะ วันนี้แอดมินมาถ่ายรีวิวให้ดูนะที่มัน แลบๆออกมานะคะ ก็คืองานสวยมากนะคะ ลูกค้าคือเดินผ่านเนี่ยต้องจอดถ่ายเลยนะคะ เพราะว่างานสวยมากตัวนี้เป็นงานโค้ทบางนะคะ ลูกค้าดูลายนะ นี่งานสวยมากนะคะ งานสวยมากนะถึงกระสอบมันจะชำรุดนะคะ แต่ว่าสินค้าด้านในนะยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะ นี่ลูกค้าดูสีดูงานนะ ตัวนี้งานโค้ทบางหญิงนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ได้จำนวนตัวเยอะด้วยนะ มีทั้งตัวสั้นตัวยาวนะคะปนมาหมดเลยนะคะ ลูกค้าขาตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ สั่งได้เลยนะ ตอนนี้มีพร้อมส่งนะคะเนี่ยลายสก๊อตสีพื้นนะคะ ลายโซ่นะคะ ลูกค้าเนี่ยตารางเนี่ยค้ามาหมดเลยนะเนี่ยสวยมากลูกค้าดู มีงานแบบผ้าแบบผ้าเงาเงาด้วยนะ ลูกค้างานสวยจริงนะคะ ลูกค้า อ่ะใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ